โลกเหล่านั้นมีสิ่งประดิษฐ์มากมายที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่มนุษย์เรา แต่มีสิ่งประดิษฐ์ไม่กี่อย่างที่ถือได้ว่าเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิง และในคลิปนี้จะขอนำทุกท่านไปรู้จักกับสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่นำความเปลี่ยนแปลงชนิดกลับหัวกลับหางมาสู่โลกของเรา จะมีอะไรบ้างนั้นรู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับกับ 35 สิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกให้กลับหัว 1. Interface Message Processor ปี 1969 เครื่อง IMP หรือเราเตอร์เครื่องแรกของโลก ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครือข่าย ARPANET กับเครือข่ายอื่นๆในระยะไกล ทำให้นี่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ต และเป็นโครงสร้างหลักที่เครือข่ายอื่นๆจะใช้มันเชื่อมต่อกับ ARPANET จนเครือข่ายขยายกลายเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ 2. ยาน Preserverance Rover ปี 2020 ผู้สืบทอดล่าสุดของยานสำรวจดาวอังคารอื่นๆ เช่น ยาน Spirit Opportunity และ Curiosity เป็นเครื่องจักรที่ล้ำหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ลงจอดบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงอื่น และดำเนินการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การลงจอดที่ประสบความสำเร็จถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่สำหรับนาซา มันยังมีหุ่นยนต์เฮลิคอปเตอร์ร่วมภารกิจ Ingenuity ซึ่งสามารถแยกตัวออกบินสำรวจในมุมสูง หุ่นสำรวจระยะไกลมากนี้ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์ของมนุษย์ 3. เครื่องทำน้ำแข็งของ John Gorrie ในปี 1851 แม้ว่าจะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่วิจัยเกี่ยวกับการทำความเย็น แต่ John Gorrie ก็เป็นนักประดิษฐ์คนแรกที่ได้รับสิทธิบัตรของสหรัฐอเมริกาสำหรับการทำความเย็นด้วยกลไก แม้ว่าธุรกิจของเขาจะประสบความล้มเหลวในท้ายที่สุด แต่แนวคิดของเขาก็ปูทางไปสู่การประดิษฐ์เครื่องทำความเย็นเชิงพาณิชย์และส่วนบุคคล ซึ่งได้เปลี่ยนวิธีการขนส่ง การจัดเก็บ และการซื้ออาหารของมนุษย์ไปตลอดกาล 4. เครื่องปั่นฝ้าย ปี 1793 นักประดิษฐ์ชาวอเมริกัน อีไล วิทนีย์ได้ประดิษฐ์เครื่องปั่นฝ้าย ซึ่งเป็นเครื่องจักรมหัศจรรย์ที่ทำการแยกเส้นใยฝ้ายออกจากเมล็ดได้อย่างง่ายดาย ทำให้สะดวกจากที่ต้องแยกด้วยมือ สิ่งประดิษฐ์นี้มีผลกระทบอย่างไม่ได้ตั้งใจ โดยทำให้การค้าทาสรุนแรงขึ้น เนื่องจากทำให้ฝ้ายกลายเป็นพืชผลที่มีมูลค่ามาก จึงต้องการแรงงานมากขึ้น แม้ว่าจะไม่ใช่เจตนาของวิทนีย์ เครื่องจักรขนาดเล็กอันชาญฉลาดนี้ถูกอ้างว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุทางอ้อมของสงครามกลางเมืองของอเมริกา 5. กล้องโทรทัศน์หักเหแสงของกาลิเลโอ ปี 1609 แม้ว่ากาลิเลโอจะไม่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสง แต่นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีผู้มีชื่อเสียงก็เป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกๆ ที่สร้างและสำรวจท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยกล้องแบบนี้ และการค้นพบดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีที่มีชื่อเสียง ก็ใช้กล้องแบบนี้เช่นกัน ซึ่งต่อมาโยฮันเนส เคปเลอร์จะได้ปรับปรุงการออกแบบให้ดีขึ้น ปัจจุบันนี้กล้องโทรทัศน์สมัยใหม่ ทั้งภาคพื้นดินหรือแม้แต่ในอวกาศ ก็เป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่มหัศจรรย์ที่สุด ซึ่งกาลิเลโอน่าจะภูมิใจกับมัน เครื่องยนต์ไอพ่น Heinkel HeS 3 ปี 1938 Heinkel HeS 3 ซึ่งออกแบบโดยฮานวอนโอเฮนเป็นเครื่องยนต์ไอพ่นเครื่องแรกที่ขับเคลื่อนในเครื่องบิน Heinkel HE 178 Heinkel ได้พิสูจน์แนวคิดในการผลิตเครื่องยนต์เจ็ตเป็นเวลา 13 ปี เพื่อแทนที่เครื่องยนต์ลูกสูบโดยทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและทรงพลังมากกว่า หลายทศวรรษต่อมา เครื่องยนต์ไอพ่นอย่าง Pratt & Whitney JT9D จะขับเคลื่อนเครื่องบินขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา นั่นคือ Boeing 747 Jumbo Jet 7. Model T ปี 1908 Model T รุ่นแรกเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ 27 กันยายน ปี 1908 มันไม่ใช่รถยนต์คันแรกของเฮนรี่ ฟอร์ด แต่โมเดล T ได้ปฏิวัติความสัมพันธ์ของชาวอเมริกันที่มีต่อรถยนต์ เมื่อสังเกตถึงประสิทธิภาพของโรงงานบรรจุเนื้อสัตว์ในชิคาโก ฟอร์ดได้นำวิธีการผลิตแบบสายพานมาสู่รถยนต์ในปี 1914 เขาได้ทำให้เกิดการผลิตที่ต่อเนื่องและสมบูรณ์แบบในโรงงานของเขาที่ดีทรอยต์ นวัตกรรมนี้ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการสร้างรถยนต์ ซึ่งทำให้ฟอร์ดสามารถลดราคาและทำให้ทินลิซซี่ซึ่งเป็นชื่อเล่นของโมเดล T มีราคาไม่แพงสำหรับคนอเมริกันทั่วไป ในปี 1923 รถยนต์ครึ่งหนึ่งบนท้องถนนเป็นรุ่น T ตัวรถเองก็มีส่วนสำคัญด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบและกำลัง 20 แรงม้า จึงเป็นรถอเนกประสงค์คันแรก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าโมเดล T เป็นรถยนต์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ 8. จรวด V2 ปี 1942 การแข่งขันในอวกาศไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวสปุตนิกในปี 1957 หรือวงโคจรของอลันเชฟเพิร์ดในปี 1961 แต่ด้วยจรวด V2 ของพวกนาซีในปี 2 ผลิตผลของนักวิทยาศาสตร์จรวดชาวเยอรมัน วอร์เนอร์ ฟอน บราวน์ จรวด V2 มันไม่เหมือนกับสิ่งใดในโลกที่เคยมีมา มันขับเคลื่อนด้วยออกซิเจนเหลวและแอลกอฮอล์ เป็นจรวดนำวิถีขนาดใหญ่ลำแรก เมื่อทำการยิงมันสามารถพุ่งขึ้นไปในอากาศได้ 6 ไมล์ มีพิสัยทำการเกือบ 200 ไมล์ และสามารถบรรทุกหัวรบได้มากถึง 1 ตัน มันค่อนข้างอันตรายมาก พวกนาซีใช้เพื่อฆ่าคนนับพันในช่วงหลังของสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวไม่ได้นับรวมคนงานในค่ายกักกันประมาณ 10,000 ถึง 20,000 คน ที่เสียชีวิตจากการถูกบังคับให้สร้างอาวุธ ในตอนท้ายของสงคราม ฟอน บราวน์ยอมจำนนต่อกองกำลังอเมริกัน ในอีก 3 ทศวรรษต่อมา นักวิทยาศาสตร์นาซีได้นำความรู้ของเขาไปใช้ในอเมริกา กลายเป็นส่วนสำคัญของนาซาและช่วยพัฒนาจรวด Saturn V ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะนำมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ 9. ENIAC ปี 1946 หากคุณกำลังดูคลิปนี้ แสดงว่าคุณน่าจะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แม้ว่าคอมพิวเตอร์ของคุณอาจใส่ในกระเป๋าได้ แต่ Electronic Numerical Integrator and Computer หรือ ENIAC นั้นมีขนาดเท่ากับห้องทั้งห้อง มันถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาตัวเลขจำนวนมาก ENIAC มีน้ำหนัก 80 ตัน และกินพื้นที่ 1,800 ตารางฟุต ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องคอมพิวเตอร์สมัยใหม่เครื่องแรกของโลก และท้ายที่สุด ENIAC จะกลายเป็นบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ของคอมพิวเตอร์ที่ช่วยสร้างอารยธรรมสมัยใหม่ นอกจากนี้ยังถือเป็นหนึ่งในศูนย์ข้อมูลแห่งแรกที่สร้างขึ้น เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่จำเป็นต่อเกือบทุกอุตสาหกรรมในโลก 10. เครื่องเร่งอนุภาคแฮดรอนของเซิร์น ปี 1998 เมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 1998 เครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในโลกได้เปิดใช้งาน ตั้งแต่นั้นมาเครื่องเร่งอนุภาค ซึ่งเป็นวงแหวนแม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดยาว 27 กิโลเมตร ที่เร่งอนุภาคย่อยของอะตอม ให้แตกตัวเข้าหากันด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสง ได้ค้นพบสิ่งที่น่าอัศจรรย์ เช่นการค้นหาอนุภาคต่างๆ เพื่อยืนยันสิ่งที่ทฤษฎีได้คาดการไว้ หรือแม้กระทั่งการจำลองหลุมดำ ในปี 2012 LHC ได้ช่วยค้นพบการมีอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าอนุภาคพระเจ้า ซึ่งบอกถึงองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิตว่าต้องมีมวลเท่าใด การเปิดเผยครั้งต่อไปของ LHC อาจเป็นการยืนยันถึงอนุภาคที่เรียกว่าซูเปอร์พาร์ทเนอร์และอาจรวมไปถึงการมีอยู่ของมิติคู่ขนานก็เป็นได้ DC-3 ปี 1935 การไปเที่ยวเวกัสในสุดสัปดาห์นั้นคงเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มี DC-3 ในตำนาน สร้างโดย Douglas Aircraft Company เครื่องบินเครื่องยนต์แฝด supercharge 1,200 แรงม้า ที่มีภายนอกเป็นโครเมียมแวววาว และอุปกรณ์ลงจอดแบบพับเก็บได้ทำให้ท้องฟ้าไม่เพียงแค่เป็นมิตร แต่ยังปลอดภัยขึ้นด้วย DC-3 เปลี่ยนการเดินทางทางอากาศ ให้เป็นรูปแบบการขนส่งที่เชื่อถือได้ รวดเร็วและสะดวกสบายทำให้อุตสาหกรรมการบินกลายเป็นธุรกิจมูลค่า 700,000 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังเป็นวีรบุรุษในสงคราม โดยดัดแปลงเป็น C-47 Skytrain ซึ่งกลายเป็นเครื่องบินขนส่งหลักของฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มันมีประโยชน์มากจนใช้มาถึงในช่วงสงครามเวียดนาม ปัจจุบัน DC-3 ส่วนใหญ่ถูกแขวนอยู่ในพิพิธภัณฑ์ แต่เครื่องบินลำนี้ทำให้มนุษยชาติบินได้ในอากาศอย่างแท้จริง 12. กล้องโทรทัศน์ฮับเบิลปี 1990 เอ็ดวิน ฮับเบิล นักดาราศาสตร์ และกล้องโทรทัศน์ของเขาที่อยู่บนเนินเขาทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย ได้ค้นพบสิ่งที่น่าตกใจว่า เอกภพกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ใน 6 ทศวรรษต่อมา กล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ได้รับการตั้งชื่อตามเขา กล้องโทรทัศน์ฮับเบิลมีความยาวเท่ากับรถโรงเรียนขนาดใหญ่ และประกอบด้วยชุดกระจกเงา แผ่นสะท้อนแสง และกล้องที่มีความซับซ้อน มาจนถึงทุกวันนี้ฮับเบิลยังคงโคจรรอบโลกด้วยความเร็ว 5 ไมล์ต่อวินาที ในขณะที่ให้ภาพที่ชัดเจนของจักรวาล นาซาอ้างว่าฮับเบิลเป็นความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์ที่สำคัญที่สุด นับตั้งแต่มีกล้องโทรทัศน์ของกาลิเลโอ และถึงแม้ในปัจจุบันจะมีกล้องเจมส์เว็บที่ทรงพลังมากกว่า แต่ก็เป็นฮับเบิลที่ได้เปิดทางในการที่จะเข้าใจเอกภพและไขปริศนาของจักรวาลให้แก่มนุษย์ 13. ล้อและเพลา ศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราช ทุกคนรู้ว่าการประดิษฐ์ล้อเป็นเรื่องใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันยังไม่สมบูรณ์ ยังต้องสร้างบางสิ่งเพื่อทำให้มันใช้ประโยชน์ได้ และนั่นคือสาเหตุที่ล้อและเพลาเป็นคู่กลไกสำคัญในเรื่องราวของมนุษยชาติ ในความเป็นจริงแล้วคู่กลไกนี้ได้ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องถึง 2,400 ปีต่อมา เป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนามนุษย์ จนยากที่จะแยกมันออกจากมนุษย์ พูดง่ายๆ ถ้าไม่มีล้อก็ไม่มีเราในทุกวันนี้ 14. เครื่อง CT Scanner ปี 1971 มนุษย์คนแรกที่ถูกเลื่อนเข้าไปในเครื่อง CT สแกนคือตัวผู้ประดิษฐ์เอง ในปี 1971 การรักษาพยาบาลได้รับการปฏิวัติ เมื่อวิศวกรชีวการแพทย์เซอร์กอดฟรีย์ นิวโบล ฮอลฟิลด์สแกนศีรษะของเขาเอง และแปลงเป็นภาพเอ็กซเรย์ดิจิทัลคอมพิวเตอร์ การสแกน CT เกิดจากการรวบรวมภาพรังสี X จากมุมต่างๆ ให้เป็นภาพ 3 มิติ ช่วยให้แพทย์สามารถมองเข้าไปในร่างกายมนุษย์ได้โดยไม่ต้องผ่าตัด สำหรับผลงานของเขาเซอร์ฮอลฟิลด์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ 15. แท่นพิมพ์กูเทนเบิร์ก ปี 1440 เราไม่ได้จัดอันดับเครื่องจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ถ้าจัดแท่นพิมพ์นี้ก็น่าจะได้ตำแหน่งที่ 1 แท่นพิมพ์ของโยฮันเนส กูเทนเบิร์กเริ่มผลิตอย่างเป็นทางการในเมืองแมนส์ประเทศเยอรมนีในปัจจุบัน ในปี 1450 หนึ่งทศวรรษหลังจากการประดิษฐ์ครั้งแรก มันปฏิวัติวิธีการทำหนังสือแบบเก่า เมื่อก่อนอาลักษณ์และพระต้องคัดลอกหนังสือด้วยมือทั้งเล่ม แต่ด้วยแท่นพิมพ์ช่วยลดต้นทุนของหนังสือได้อย่างมาก ทำให้การศึกษาเข้าถึงได้มากขึ้นสำหรับคนนับล้าน เป็นการเริ่มต้นยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา และการเริ่มต้นของหนังสือพิมพ์และวารสาร ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับการสร้างสังคมยุคใหม่ 16. Bessemer Converter ปี 1855 ก่อนที่เฮนรี่ เบสเซเมอร์จะเปิดตัวสิ่งประดิษฐ์ของเขา เหล็กเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม และเป็นวัสดุทางเลือกสำหรับสะพานและทางรถไฟ แม้ว่าจะเป็นสาเหตุของภัยพิบัติด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เลวร้ายที่สุดในศตวรรษที่ 19 เนื่องจากเหล็กมีราคาแพงเกินไป Bessemer Converter ได้เปลี่ยนทุกอย่าง เครื่องจะเป่าออกซิเจนผ่านเหล็กหล่อหลอมเหลวเพื่อสร้างเหล็กกล้า และกระบวนการนี้ลดราคาจาก 40 ดอลลาร์ต่อตัน หรือเพียงประมาณ 6 ดอลลาร์ เครื่องจักรยังเพิ่มการผลิตเหล็กและต้องการคนน้อยลงในการสร้าง ด้วยเหล็กที่มีราคาเท่ากับเหล็กในปัจจุบัน โครงสร้างพื้นฐานของโลกจึงเปลี่ยนจากเหล็กเหนียวที่มีต้นกำเนิดในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เป็นเหล็กที่ดีกว่า แข็งแรงกว่า และทนทานกว่าในยุคสมัยใหม่ แม้ว่าในที่สุดจะยกเลิกการใช้งานเพื่อเปลี่ยนไปใช้กรรมวิธีที่ดีกว่า แต่ก็เป็นเครื่องจักรเครื่องแรกที่แสดงให้เห็นว่าโครงกระดูกของอารยธรรมมนุษย์สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยเหล็ก 17. หัวรถจักรจรวด ปี 1829 หัวรถจักรจรวดของจอร์จ สตีเฟนสันไม่ใช่รถพลังไอน้ำขบวนแรก แต่เป็นรถไฟสมัยใหม่ขบวนแรก สร้างขึ้นในปี 1829 ประสบความสำเร็จในการทดลองที่เลนฮิลล์ซึ่งเป็นการประกวดที่ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการโดยสารด้วยรถไฟ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องจักรเหล่านี้ไม่เพียงทรงพลัง แต่ยังเชื่อถือได้อีกด้วย สตีเฟนสันได้มีการปรับปรุงการออกแบบเครื่องยนต์เพื่อสร้างเครื่องจักรที่ใหม่กว่า ใหญ่กว่า และดีกว่าขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงรุ่งอรุณของเครื่องยนต์ดีเซลในช่วงต้นทศวรรษปี 1900 แต่หัวรถจักรไอน้ำยังคงเป็นราชาเหล็กแห่งศตวรรษที่ 19 ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในช่วงเวลาแห่งการสร้างชาติในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ เช่นการขยายตัวไปทางตะวันตกและในสงครามกลางเมือง